สี่ตัว A ตัว A โอ้โห ตัว A ไม่เข้านะคุณผู้ชม โอเค
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม LUCKY NEKO นะคุณผู้ชม จัดปะก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วนะในอีกเว็บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาใหม่แล้วกัน ซื้อไปเลย มาละ สามพัน นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ รับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นพอนะ ไม่ต้องมาเล่นหรือทำตามนะครับ แล้วก็งดมาดราม่างอแงทีหลังนะครับ ว่าไปเล่นตามแล้วเสียนะ ทุกๆคนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นนะครับ จะเล่นหรือไม่เล่นก็สามารถคิดได้ด้วยตัวเองนะคุณผู้ชม โอเค scatter มาห้าตัวนะครับ มาซื้อไม้สูงสุดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะปังปุริเย่หรือว่าปังปีนาศนะคุณผู้ชม ได้ไปสามสิบสองบาทก่อนนะครับ อันนี้ตัวคูณไม่เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้แมวนะครับ ได้เป็นตัว A กับพัดไป เปลี่ยนเป็นตัว K ดิ ซูชิตัว K อัดไปก่อนนะ เปิดแรก ว้าวครับ โอเค ได้เป็นตัว K นะครับ คูณสิบสองนะ สามร้อยแปดสิบสี่นะฮะ ยังเป็นตัว Q ต่อนะครับ อีกสี่สิบแปดบาทนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นตัว A ไม่ได้อะไรนะ อีกเจ็ดหมุนกับตัวคูณสิบสองนะครับ คูณสิบสี่เข้ามาแล้วนะตอนนี้ ตัว J ไปครับ สามร้อยสามสิบหกนะ ได้เป็นพัดครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว J หล่นลงมาหน่อยเพื่อน ไม่หล่นนะ คือตอนนี้แมวยังไม่มีมาเพิ่มเถอะทุย <laughs> แมวยังไม่มีมาเพิ่มเติมเลยนะคุณผู้ชม ผมพูดผิดค่อนข้างจะบ่อยนะช่วงนี้นะ ผมว่ามันน่าจะ reload อ่ะไม่ reload นะครับ โอเคได้เป็นตัว J มานะครับ เก้าสิบหกบาทนะ ตอนนี้คูณสิบหกแล้วนะ อีกสองหมุนสุดท้ายนะครับ คูณสิบแปดเข้ามาละ หมุนสุดท้าย โอเคไม้นี้ขาดทุนอย่างเห็นได้ชัดนะคุณผู้ชม คือมันซื้อเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ยังไม่ขาดทุนนะ ซื้อจนกว่าแม่งจะกำไรเยอะกว่านี้นะครับ ไม่ได้นับเลยนะตอนนี้นะว่าซื้อไปทั้งหมดกี่ไม้นะ เปิดแรกไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห ดูตัวคูณมาทีเดียว คูณสิบสองนะคุณผู้ชม มาอย่างโหดนะครับ แต่เงินนี่คือไม่มาเลยนะตอนนี้ เงินเงียบสนิท ค้างอีกแล้ว เออสวยครับสวยโอเค หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมยังได้เป็นตัว Q ต่อนะครับโอ้โหได้เป็นตัวแพงนะ เชดเค เหลือสามหมุนนะครับกับตัวคูณสิบหกนะคุณผู้ชม ตอนนี้คูณสิบแปดไปแล้วนะครับ โอ้โห คูณยี่สิบแปดนะขอตัวดีๆหน่อยเถอะเพื่อน โอเคได้อยู่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคุณผู้ชมยังไงยังได้เป็นตัว K ต่อนะครับคูณสามสิบสองนะมีอะไรมาต่อพัดพัดยังมาอยู่นะครับได้ไปอีก หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตัว A ตัว A โอ้โห ตัว A ไม่เข้านะคุณผู้ชม เค เอานะ มีกำไรมา หกพัน นะคุณผู้ชมจาก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ มีกำไรเพิ่มเติมมา หกพันแปดร้อย บาทนะ